สวัสดีค่ะ กระแตน้อยค่ะ กระแตน้อยพามาตำสายบัวเด้อพี่น้องได้สายบัวสายบัวลอกเรียบร้อย สายบัวอันน้อยๆงามๆกะพี่น้องว่าอยากเบิ่งวิธีตำแบบมีน้ำหลายๆกระแตน้อยเอาน้ำมะขามเปียกพี่น้องแล้วก็มีพี่ทางพี่พามีน้ำหลาย น้ำตาล เอาละลายน้ำเอามาตำมื้อนี้สิตำสายบัว กุ้งสุกพี่น้อง กุ้งสุกกับหอยแครงอ่าตำให้พี่น้องเบิ่งค่ะใส่บักเขือลงไป อันนี้ได้บักเขือน้อยพี่น้อง ใส่เขือน้อย เขืออิหยังก็เขือเชอรี่ใส่เป็นหน่วยนำใส่บักนาวพร้อมผงนัวอือปลากระปุกใหญ่โอ้ปลาร้าตามด้วยน้ำตาลอืมน้ำมะขามเปียก เดี๋ยวจะส้มโพดก็หั่นหอมเปรย์ใส่นำหั่นหอมเปรย์ลงไปแล้วก็ใส่สายบัวพี่น้อง มักหลายใส่หลายมื้อนี้จัดสายบัว เน้นสายบัว ใส่อีก อืมเป็นตาแซ่บนะ ตำ เพิ่นบอกกระแตน้อยตำใส่พริกแห้งพี่น้อง อ่าคือแดงแห้งแท้ น้ำหยัง น้ำปลาร้าพี่น้อง น้ำปลาร้าออกสีแดง ใส่กุ้ง กุ้งสะดุ้งไฟพี่น้อง หอยแครง อ่ะ มาใส่หมดดอกพี่น้อง สองกิโล ตามด้วยเม็ดกระถิน อืม น้ำอัวรัวอัวรัวมาเลยพี่น้อง แต่รสชาติ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกระแตน้อยค่ะ
บ่าวกำครับ
มื้อนี้กระแตน้อยได้ ตำสายบัว สายบัวตำกะ ที่แรกก็ยังอันนั้นอยู่ เริ่มเหี่ยวเข้าแล้วพี่น้อง ถ้าฝนตก ฝนบ่เซา ตำสายบัวกุ้งสะดุ้งพี่น้อง เป็นกุ้ง กระแตน้อยเอาแช่น้ำปลาไว้ก็เลยเป็นสีนี้ไป ลวกส่ำหนึ่ง แล้วก็ใส่หอยแครงพร้อม ได้ผัก สลัด แล้วก็มีสายบัวมากินกับนำ มีผักโหระพาพร้อม เอามาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
มาครับมานี่แซ่บๆน้ำกันครับ
ฝนตกค่ำ
ฝนตกค่ำฝนตกแล้วไม่ห่วน
บ่แม่นแล้วใหม่ๆเด้อพี่น้องยังยังตกอยู่เด้อพี่น้อง
แล้วก็ เหงื่อปูมถีบเลยครับ
ตำสายบัว อืม <laughs> น้ำสายบัว <laughs> อืม ฝนตกแมงวัน อืม
น้ำหอยแครง
เนาะ สายบัว ใส่เขือเทศนำ อืม เขือเทศ เขืออิหยังเกาะ เขือเทศเชอร์รี่ หอยแครงก็กรุบกรุบเนาะ
อือฮึ
หวาน กินกับเทิงเอาตำกับบ่ตำ
ตอนเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งดีฝนบ่ตกเนาะ <coughs> ฝนหน่อยวะ <laughs>
น้ำหน่อย น้ำฝนพี่น้องน้ำฝน นั่งอยู่ นั่งอยู่กระต๊อบร้าง สายบัว มันเป็นใย <laughs> ติดปาก
มลภาวะอยู่ใต้
หือ มันบ่หายไป
<laughs> ว่า
ห่างก็มี อืม
อืมมันฝนใหม่หรอบ่
ฝนมาอีกแล้ว
เนี่ยฝนก็เริ่มตกแล้วเนาะ
ตัวตำนี่แซ่บอยู่ สายบัว
แม่น มันเขาน้ำฝนเขาว่า
อืม งงมาจัดเมนูอาหารทะเลอีกพี่น้อง ไอ้ตำสายบัว ไปเห็นสายบัวก็คิดอยาก คิดอยากว่ามีหอยแครงกับกุ้งพอดี เอาเมนูที่หาง่ายง่ายเนาะ <laughs>
เดี๋ยวจักมื้อฝนตกรินแนวนี่เผาปลาอยู่ครับคือสิบรรยากาศคือสิดีเนาะ
แต่ว่าปลาในหนองช่วงนี้เอายากพี่น้อง น้ำ น้ำหลาย น้ำในหนองมันเริ่มหลายขึ้น <coughs> อื้อ ขึ้นดัง
จะสดบ่
อืม มันอยู่ใน อั่น สายบัว อืม
ผักอยู่หน้าบ้านแกแกเริ่มขมขมหน่อยๆ
อืม ฝนทางบ้านกระแตน้อยตกก็ว่าแรงก็บ่พอสิหุงญ้อนพี่น้อง
ตกตกบ่โดนเนาะ
ตกแป๊บเดียว สายบัวนี่เข้าน้ำเข้าเนื้อ อืม อือฮึ
ไข่บัว
จะเบิดบ่
ฮะ ถ้างานสิเบิดอยู่นะ
อืม เป็นขาวๆ
หึ ดัดท้องมั้ง
ข้างหลัง อืม บรรยากาศช่วงเที่ยง แต่แสง แสงก็จะอาจจะจ้าแหน่จักหน่อยพี่น้อง บ่คือยามมื้อแลง
บ่กุ้ง
อืม ละ
ตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวก็มี อืม ให้ก็เอา ขอบคุณค่ะ อืม พี่น้องแนมบ่เห็นนำ อืม ใหญ่ ใหญ่ผักบุ้งเอ้ย ใหญ่บัว <laughs> กินบัวไปฮอดผักบุ้งจ้ะ
บัวผู้เดียวเนาะ คำบ่ใหญ่มัน
แม่น ลำอ่อนงาม ก็จะแม่นว่าน้ำ น้ำขึ้น มันขึ้นนำน้ำ <laughs> พี่น้องเพิ่นเรียกว่า อั่น อิหยังเกาะ แต่ก่อนว่ากระแตน้อยกินอาหารทะเลบ่ได้ แม่น แต่ก่อนนี่มันถึงขั้นเรียกว่ารุนแรง ฝนสิมาอีกล่ะ
มันสิมามาอีหลีนะ
เอาเลยหลายอยู่ทางนี้
<laughs> บ่
อืมเอาเลย อืม สายบัว
มันกรุบๆดีขนาด
อืม
ใส่กับเม็ดกระถินเนาะ ตัวเครือน้อยน้อยนี่หาซื้อยากอยู่เด้อครับ เป็นจั่งใดฝีมือเจ้าของ
แซ่บ อืม สายบัว ลอก ลอกออกบ่เบิด มันติด อืม อืม
ฝนสิมาแล้ว <coughs> ฮ้องบั่มบั่ม
อืม
<laughs> ฮ้องบั่ม
แม่นบ่บ่ไก่มันขันมันว่าฝนสิเซาแล้วฝนสิเซาแล้ว <laughs>
เอาอยู่บ่หัวแล้วค่ะ
อืมยังอยู่ อืม
ใส่น้อยโพดเนาะมะเขือ เป็นจั่งใด
อืม เริ่มอยู่เลยได้อบาดนี้ <laughs>
เห็นสิโยโย่ <laughs> บ่บ่กุ้งเอง
อือ พอละ
ข้าวบ่
พอละ เมนู เมนูตำนี่แบบว่าของมัก <laughs> แซ่บ แต่ว่าเมนูอื่นก็แซ่บคือกันพี่น้อง
เมนูตำรสจัดจ้านเด้อซดน้ำพร้อมนี่เมนูตำมีน้ำซดพร้อม
แม่น แต่ว่าเพิ่นว่าอิหยังเกาะ อาหารบ้านบ้าน ไอ้ กินบ่แซ่บบ่ เพิ่นว่า แซ่บอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่คนละแบบ แต่ว่าประเภทอาหารก็คือ จัดมาแต่ละมื้อแต่ละเมนูนี่ก็คือตามที่หาได้พี่น้อง
ตำสายบัวมื้อนี้โอ้แซ่บครับมื้อนี้ ใส่หอยแครงใส่กุ้ง
กุ้งสะดุ้ง <laughs> เอาแบบสุก
อืมกุ้งสะดุ้ง <laughs>
กุ้งสะดุ้ง คือเอาแบบส่ำหนึ่ง
เขากับบรรยากาศฝนตกรินครับมื้อนี้
มาพร้อมฝน เปียกฝนแหน่จักหน่อย กระแตน้อยก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็กดไลก์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ